ยุทธนี่เป็นตัวอย่างที่ดีฮะ เข้าไปรับโทษ ทันในคุก แล้วก็ ออกมาได้อย่างสง่างาม คนจริง ไม่หนีด้วย ออกมาก็นึกว่าจะทำตัวแบบว่าง่าย พักหนึ่งครับ แล้วเขาก็เป็นตัวของตัวเอง ก็ใช้สื่อ ในการช่วยเหลือชาวบ้าน นี่คือหน้าที่ของสื่อสารมวลชนตัวจริง ก็เป็นไอดอลผม ผมมีสื่อเล็กๆ ผมก็จะพยายามใช้ช่วย คนให้เยอะที่สุด ก็ที่เรียนมา ยังทันครับ ยังทัน ยังทันในเรื่องของจิจริยธรรมสื่อ คุณครูมหาลัยของผมยังสอนมาดี ผมยังทันเรื่องเรื่องของความสัมพันธ์ของสื่อ ซึ่งในปัจจุบันคนเป็นสื่อเองได้หมดแล้ว บางคนก็ทำได้ดีครับ บางคนก็ฆ่าตัวเอง เพราะว่ามันเป็นศาสตร์นะ มีดาบสองคมนะครับ การที่เรามีสื่อ มีโทรศัพท์เนี่ย ทุกคนเป็นนักข่าวหมดแหละ ขึ้นอยู่ว่าคุณจะนำเสนออะไร ความยากก็คือ ไอ้สิ่งนั้นควรนำเสนอไหม นำเสนอแล้วผลกระทบเป็นยังไงกับตัวเองและผู้อื่น เขาถึงต้องมีบก.ไง บางคนก็รอบคอบพอครับในการที่จะมาปรึกษาก่อน บางคนก็คิดว่าตัวเอง เก่งแล้ว รู้ทุกอย่าง เป็นศูนย์รวมของจักรวาล ก็ ก็เหมือนกับ พลาดเองนะครับ อย่างที่บอกครับว่าการที่เรา สื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วว่องไว และมันถูกบันทึกไว้บนโซเชียล โซเชียล never forget นะครับ ก็คือ โซเชียลไม่มีวันลืมนะ มันจะถูกบันทึกไว้เลย คุณใส่อะไรเข้าไปในเนี้ย มันก็ มันก็จะอยู่บนนั้นแหละ สิ่งอะไรที่อัปโหลดขึ้นไปแล้ว ไม่มีทางที่จะเอาออกมาได้ ดูอย่างเดียลอง เดียลองพลาดไหม ไม่พลาด สิ่งที่เดียลอง สิ่งที่เดียลอง รับไม่ไหวก็คือ ผู้คนที่ ที่ยังเป็นเลเวลหนึ่งที่เป็นพวกบูลลี่ นี่ยังดีนะยุคเนี้ยที่คนเขาเปิดโลกกันเยอะแล้วเป็นเรื่องธรรมชาติ ผมก็ดูคลิปเดียลอง ก็โอเค สวยดี ได้เห็นนมเดียลอง เห็นหัวนมเลย เห็นเดียลองแบบ ทำกิจกรรม ก็เหมือนที่เราดูหนัง เอ วี อ่ะ ทำไม ทำไมคนญี่ปุ่นทำได้ แล้วทำไมขึ้นชื่อว่าคนไทยต้องห้ามทำเหรอ มีคอมเมนต์ ใน YouTube บอกว่า ลองเป็นลูกคุณสิ ก็ถ้ากูสอนลูกได้แบบนั้น แล้วเขาทำแบบนั้น กูก็ต้องทำใจว่ะ แต่ไม่ใช่ไปแช่งลูกอื่นว่าลองให้ลูกคนเป็นสิ นี่คือเป็น ตรรกะเป็นความคิดเป็นทัศนคติของพวกขนมบูดอย่างแท้จริงนะ จะเปรียบจะเปรียบเทียบโดยการจะเปรียบเทียบเหมือนทำร้ายคนอื่นทำให้คนอื่นรู้สึกว่า สิ่งตัวเองคิดถูกแต่ดันมายุ่งกับเขาอย่างเช่นคำว่าลองลูกตัวเอง อืม กูยังไม่มีลูกไง ถ้ามีลูกลูกกูน่าเป็นนักกีฬามากกว่าว่ะอยู่ที่สอนว่ะ เด็กมันอยู่ที่ใส่เว้ยใส่อะไรเข้าไปให้เขาดูแลเขาดีขนาดไหนไง พวกขนมบูดตัวดีที่เที่ยวไปยุ่งกับลูกคนอื่นอ่ะโหเห็นลูกแม่งเหี้ยทุกตัว เออ ลูกฉันไม่ผิดลูกฉันดีลูกฉันประเสริฐ ก็มึงเลี้ยงมาประเสริฐไงไอ้เหี้ยมันถึงลำบากคนอื่นอ่ะ